สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมก็ไม่ได้ลงคลิป2-3 วันเลย5 วัน ก็ จะมาเล่นแบบอะไรดีมันไม่รู้ เลย แมทท่าใจโอเคไม่ดีกว่า ขี้เกียจลงคลิปมาก ลบ อ่อนไม่ลบแล้วก็ไม่มาฝึก ไปฝึกประชาชน เหรอ ฝึกเลื่อนยศให้หน่อย ซีรีส์มันอ่านเป็นฝึกเลื่อนยศทุกคน จะรวย ไม่ได้เลื่อนยศนะไม่มีเวลาไปฝึก ต้องฝึกกับ HQ อีกแล้วเราก็ไม่มี Discord ด้วยนะ มีคนพูดอังกฤษด้วย You need wait อะไรเนี่ยปัญญาอ่อนจัดเลย แรงแล้วไม่เคยแพ้ ลงไหล ของใจ จะเลิกกับความยากลำบาก ไม่เคยแพ้ ผมพัฒนา อะไรผมใส่ชื่อตัวเองเขาเป็นยาออดิชั่นมัน ที่นี่เขาฝึกเราได้ปะ เฮ้ยไอ้สลิมไม่ฟังมันจีบได้ปะไอ้เหี้ยโคตรอื่นกูจะรู้เลย ไอ้สลิมแม่งฟังมันฝึกเล่นยศอีกแล้วว่ะคน เขาพูดอังกฤษทำไมวะ ทำไมต้องพูดอังกฤษกูงง เอี้ยมันจะไปโดนเชียร์สมบัติ เขาสงสัยว่าไอ้นั่นน่าจะเป็นคนอังกฤษและไอ้คนไทย หรือว่าพวกนี้ทั้งหมดเป็นคน ประเทศอื่นแล้วมาเล่นแมปไทยแบบนี้เดี๋ยวต้องแจ้งในดิสนะครับคุณให้คนประเทศอื่นมาเล่นแมปไทยไม่ได้นะ ใน Discord อะ ไม่ชอบ แบบ คนฝึกโคตรเยอะ แต่คือ HQ แม่งไม่มีเสือแม่งอยู่ทุกคน ก็จะมาฝึกเวลาตอนนี้ก็น่าจะ ตอนนี้ บ่าย 4:28 นาทีแล้ว 4 โมงเย็น 28 นาทีตอนนี้ เอ๊ะแม่งรีตัวทำไมวะ ไม่มีคนของเปิดดิทำนี้ทุกคนรู้ยังมันมีระบบเลยใหม่ด้วยนะถ้าไปยืนหน้าประตูคุกอะจะตาย ระบบกันคนหนีเฮ้ยอันนี้ปกติประตูมันไม่เปิดนะ ปกติประตูไม่ปิดเว้ย อ๋อมันต้องกดที่ประตู แล้วสมัยก่อนกูยังไม่รู้เลย ต้องกดที่ประตูเว้ยคน ดูนะดูนะมันกดที่ประตู ไม่ปิดอุ้ยไม่ อุ้ยเอาออกไม่ได้นะแต่พอดี ปึ๊บ ไอ
อ๋อเด็กบ้ามันทำหนุ่มทำตาเฟ่กูบ้าเป็นใหญ่ เสียได้ตามกูถ้ากินได้นี่สิ
เสียงอะไรวะทุกคน
เรียบร้อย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  ใช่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 
สับเป็นนี้เนี่ย
ใครมาวะทุกคน
กินไม่ได้
แล้วก็
อีนี่คนไทยปะเนี่ย
ได้แล้วหมายถึงแล้วก็พี่ เขา
นี่สาวเนี่ย
องุ่นเนี่ยป้ามาบิ๊กตั้งให้ดีบิ๊กอย่าให้ช้ำนะ
โอเคครับ
ตั้งให้ดีเลยตั้งไว้ข้างบนโอ้ให้เขาตรงนั้นเลยแล้วก็พี่จะได้กลับมานี่
โอเคครับ ไว้ตรงไหนอะ ตรงนี้นะ
อย่าให้หล่นนะ
เร็วๆเนาะ ใช่ไหม ถ้าถอดแล้วพี่ก็ได้กลับมาเร็วๆเลยถูกไหม
เออ
ทำไมเป็นภาษาอังกฤษวะ
มานี่บิ๊กรับสิ แล้วทำไมมันต้องไม่รับสายอ่ะลิเวียแปลกใจ หมายความว่าไงอ่ะมันไม่ กับพี่มันอะไรกับพี่อ่ะมันแปลก หรือว่า เบอร์ 05312
นี่ นี่เจ้าเช้านี่มันหัวมาเก็บขี้ยาง อ๋อหมาไม่ทัน เออเดี๋ยวมาซื้อของไปให้แต่เช้า ไปเยี่ยมชัยวันเนาะ
นี่เข้ากรมอะไรเขาสดละ
เออ แต่เช้าเนาะนี่มาขับรถนะ
โอเค กูยิงแม่งเลย
เออโอเคอะไรเดี๋ยวอะไรมั่งอ่ะ ฮะ มาซื้อข้าวไปให้ไม่ได้เลย
กูยิงแล้วหนึ่ง อย่าสปีกไทยด่วน สปีกไทย
เออเออเออเช้านี้
สปีกไทยมึงสปีกไทยครับมึงอย่า
เออ ได้ ได้เลยออกเลยเยอะ นี่มันขึ้นโผล่เนาะ แล้วคอยว่าที่จะคอยกรีดยางไปเลยคอยว่าไปเลย
ไม่มีใจชาติ
เราตั้งขั้นได้เลยดิ
กินน้ำไหมลูก โชกล้วยนม สดออกมา
เออ วันเล็ก
เรียนเลยบ้านนั้นเนอะ
เออกูก็ให้ออกหรือว่าใช้หมด
อ๋อคือจะไม่เรียนเลยเลยบ้านนั้นเนอะ
ว่ามันเรียนเซ่ปีแล้วล่ะ
รปสในดิสนะครับ
อ๋อเออ
กูว่าให้หมดเทอมได้ไหมให้หมดบ่อยบวชนี่
เอ็นดูมันกันเลยบางทีมันไอ้นั่น
เออมันว่า
อย่าไปบังคับมัน
ไม่บังคับนั่นแหละบางนี้ก็ที่ให้ออกแต่ว่ามันว่ามันที่ออกเลยเดี๋ยวคนชวนบางนี้ไปเลยว่าใช่
เออ
เราก็ไม่ได้บังคับผมมันเรียนของเซ่ปีเลย
เออ
บังคับคือไม่บังคับนี่ คือกาแฟเจอชาติเสียรูปดามากูเลี้ยว
เขาเปิดรับ สมัค รรปส
แล้วนั้นกูไม่กิน
ไป เลี้ยวไปให้
รบพิเศษ
นั้น
ตู้เลย
ปะวะ
กูไม่กิน
แล้วมึงไม่บอกสักคำว่าไม่ร้อยกูทำเลยเดี๋ยวมาเอาเวอร์กินมาใช่เดี๋ยวมันที่บอกไม่ร้อยมันบอกเลยร้านนี้กูกัน แล้วกูไปสู่
มึงถาม กูลืมบอกว่าน้ำเบนะ
แล้วถ้ามันบอกว่าไม่ร้อยเราไม่ไปซื้อเปลืองเบียร์เลย
กาแฟตั้งก็ชงน้ำไปนั่นอย่าซื้อเลย
แล้วไม่ร้อยแล้วเดี๋ยวเรา
มามันต้องเอาน้ำเลยว่าก็จะชด
มันแหละให้เรียบร้อย
ไม่ไม่ตัวอิงนี่ทำน้ำไม่เป็นตัวอิงนี่ไม่ทานใครแดกของมันคือคนเดียวดู กูก็ดูไอ้โซเฟียไปดู
เราทำเป็น
เขาจะพิเศษ
ทำเป็นกูดูกว่าแล้วน้องเออ
กูไม่ดูกูดูคำเนี้ยเราไปแล้งคือละมาเออ
ดูเนี่ยอาแกรานกูเซอร์ห้อมกมากัน
มันรุ่มมันตี ให้หน่าเอ้ยหุ้งข้าวไปเลย
โทษนะ
เราโถนี่ข้าวก็ไม่หุ้งเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าแกไม่หุงเหรอเฟียเราโทษดีว่า
ก็หุ้งเลยว่างเราถึงหุ้งเรื่องเลย
นั่นแหละบอกนะโทษบอกเลย
มึงใครปิดตูในข้าวไม่อยู่เลย
ห้ากูเลย
คุณไม่ไปคน
กูเนี่ย
อะไรไม่รู้แล้วปิดตู้ไม่กล้าไม่รู้กี่คนเลยแต่เดี๋ยวก็มา
มันไอโชดไอมิเลนี่มันเบียด
มันโน่นเลยมาแค่ว่าผือแค่ทุ่มมาว่าผือ
แกบอกว่าน้องใช่แกโอนเบี้ยให้แกเลยว่า100 ยูโรถึงเดียว ให้แกไว้มีตังค์ในโทรศัพท์ เหมือนประมาณว่าแกนั่นจะบอก
มาลงไปปิดแล้วมา
เหมือนประมาณว่าจะ
มึงนั่งไอ้ทุกไอ้เดือนน้องลุง
แกไม่อยากไปมนตาเรื่องไงๆแกไม่อยากไปคือเรื่องไงๆถ้าสมมติว่าเขาเอาตัวแกออกมาได้ก็แกมาช่วยเธอ
นี่นี่
เรียนเลย
นี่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 เนี่ยมึงยกไอ้นี่
ถึงแกว่าไอเอโดราโดนั้นไม่รับได้แกเลยแกโทรไปซิกซา
อะไรวะ
แกว่ามันแปลกแปลก
นี่รับไอ้นี่ที่แต่ไม่หรอกมึง
มันมาเอ๊ะ
กูว่ามันไม่แปลกแปลกมาวะ
นะวะ คือกับไม่รับสายที่ไม่จ่ายเลย
มันไม่รับสายมันเกงแกมามันอิจฉาแกเป็นไปได้แกมา
กันไม่รับสายที่แต่มันไม่จ่ายเลยแน่นอน
เออแกโทษตั้งแต่เล็กว่านี่
แคชมีแคชมี
ไม่รับสายเลย
สวยวะ
มันแปลกๆเนาะหมาเนาะ
เออมันได้จากจริงเลยนั่น
เราก็บอกเลยมันก็แปลกมัน
มึงเบียร์หายไปเลยกัน
มาอีกคนนึงนั่นญี่ปุ่นนั่นคนดี
เขาจะไม่หลับเลยเฮ็ดเลย
คนดีมาก มันบอกว่ามัน ผ่านเส้นทางไปมาทาง
ทุ่งแค่นี้ก่อนนะ
มีลูกค้าที่เซอร์อะไรแบบนี้มันจะต้องให้เบี้ยแก้วอยู่เท่านั้นเท่านี้อะไร